นิทานชาดกเรื่องขุมทรัพย์อยู่ที่ไหน ณ เมืองสาวัตถี มีชายผู้มีอันจะกินสองคน เป็นเพื่อนรักเพื่อนใคร่กัน คนหนึ่งอายุมากแล้ว แต่ไปได้เมียสาว และมีลูกชายกันคนหนึ่ง เป็นผู้ชาย ครั้นมา ครั้นต่อมาเขาก็ฉุนคิดขึ้นมาได้ เมียของเขายังสาวอยู่ ส่วนเราจะแก่แล้ว ยังไงเสียต้องตายก่อน และเมื่อเราตายไป เมียเราก็จะได้ผัวใหม่ อีกทั้งเอาทรัพย์สมบัติของเราไปผลาญเล่น ไม่มีทางที่จะถึงมือลูกชายของเราหรอก ทางที่ดีเราควรจะฝังทรัพย์สินเงินทองไว้ดีกว่า และแล้วเขาก็หาคนใช้เก่าแก่ของเขาคนหนึ่งชื่อนันทะ แบกเอาทรัพย์สินเงินทองจำนวนมาก ไปฝังไว้ณที่แห่งหนึ่ง แล้วสั่งให้คนใช้ไว้ว่า ถ้าเราตายไปจงบอกขุมทรัพย์นี้ให้ลูกชายของเรา อยู่มาไม่นานเขาก็ล้มป่วย และก็สิ้นชีวิตไป ฝ่ายลูกชายของเขาเจริญเติบโตขึ้น จนกระทั่งเป็นหนุ่ม อยู่มาวันหนึ่ง แม่จึงเรียกเขาเข้ามาบอกว่า ลูกเอ๋ย พ่อของลูกกับนันทะได้เอาเงินไปฝังไว้ เจ้าจงให้นายนันทะพาไปขุดเอาเงินนั้นมาเป็นทุนตั้งเนื้อตั้งตัวเถิด เจ้าหนุ่มเมื่อได้ยินอย่างนั้น ก็รีบไปหานายนันทะ คนใช้เก่าแก่ของพ่อ ให้พาไปยังที่ฝังเงินไว้ทันที เมื่อนายนันทะไปถึงก็ลุกขึ้นยืนตรงที่ฝังทรัพย์ แล้วก็เกิดอวดดีขึ้นมาทันที เขาด่าว่าลูกชายของนายด้วยถ้อยคำหยาบคายต่างๆ จนต้องแบกจอบและตะกร้ากลับไปด้วยความผิดหวัง คนใช้คนนี้นอกจากจะออกจากบ้านละก็รับรองจะบอกขุมทรัพย์ให้ แต่ครั้นมาถึงตรงนี้เขากลับไม่บอก มิหนำซ้ำยังด่าเราเสียอีก ไม่รู้ว่ามันเรื่องอะไรกัน ทางที่ดีไปถามเพื่อนของเราดีกว่า ครั้นแล้วก็พานายนันทะกลับ และเมื่อมาถึงทางแยก ก็ได้ส่งนายนันทะเข้าบ้านก่อน ส่วนตนก็ไปหาชายผู้เป็นสหายของพ่อ เล่าเรื่องให้ฟังโดยตลอด ท่านช่วยบอกหน่อยสิว่ามันเป็นเพราะอะไร เจ้านันทะถึงได้วางโตโอหังอย่างนี้ เขาถามในที่สุด ฝ่ายชายผู้เป็นสหายของพ่อ เมื่อได้ยินเช่นนั้น ก็บอกให้เขาอยากให้ผู้รู้แจ้งเห็นจริงว่ามันมิใช่อะไรหรอก พ่อหนุ่มเอ๋ย นายนันทะเขาบอกขุมทรัพย์แก่เจ้าโดยวิธีด่าเจ้ายังไงล่ะ หมายความว่ายังไงท่าน เจ้าหนุ่มชักขึ้นอย่างฉงนสนเท่ห์ขึ้นยิ่งขึ้น ข้าไม่เข้าใจเลย ก็หมายความว่าพ่อนายนันทะไปถึงที่ฝังทรัพย์ของพ่อเจ้า เขาก็ยังยืนบอกเจ้าโดยใช้คำด่าแทนน่ะสิ ไปเจ้าจงกลับไปใหม่ ถ้านายนันทะด่าเจ้าอีกจงฉุดมือเขาออกจากที่นั่น แล้วจงขุดไปลงที่ที่นั่นเถิด ไม่ช้าเจ้าก็ได้พบขุมทรัพย์ตามปรารถนา เจ้าหนุ่มเมื่อได้ยินดังนั้น ก็รีบกลับบ้านด้วยความยินดีปรีดา ครั้นมาถึงก็จัดแจงชวนนายนันทะออกไปขุดขุมทรัพย์อีก คราวนี้เขาก็ทำตามที่ชายผู้เป็นสหายของพ่อบอกทุกอย่าง ซึ่งในที่สุดก็ได้พบขุมทรัพย์ดังประสงค์ ตามหมายทุกประการ นายช่วยบอกข้าหน่อยได้ไหม นายรู้ได้ยังไงว่าขุมทรัพย์อยู่ที่นี่ ทั้งที่ข้าไม่ได้บอกสักหน่อย นายนันทะถามที่แบกทรัพย์กลับบ้าน เจ้าหนุ่มหัวเราะ นันทะเอ้ย เราก็สังเกตจากกิริยาของเจ้าน่ะสิ ทุกครั้งที่เจ้ามาถึงที่ฝังศพ เจ้าก็เริ่มสวดเราทุกครั้ง จนเรากำหนดได้ว่าที่นี่ยังไงเสียต้องเป็นที่ ฝังทรัพย์แน่ๆ แหม นายของข้าช่างฉลาดเหลือเกิน นายนันทะกล่าวชม นายฉลาดอย่างนี้คงสามารถใช้ทรัพย์ที่นายเก่าอุตส่าห์หามาซุกซ่อนไว้ให้เป็นประโยชน์แน่ เมื่อทั้งสอง นายบ่าวมาถึงบ้านก็จัดแจงนับเงิน ทองที่ได้มาอย่างถี่ถ้วน เสร็จแล้วผู้เป็นนายก็จัดแบ่งให้นายนันทะส่วนหนึ่งเพื่อเป็นการตอบแทนที่จงรักภักดี ส่วนที่เหลือก็แบ่งให้แม่ และก็จัดเป็นทุนไว้ก่อสร้างตัว รวมทั้งทำบุญตามกุศลและอัธยาศัย คติที่ได้จากเรื่องนี้ เมื่อเห็นใคร มีกิริยาผิดปกติต่อเรา ไม่ควรด่วนทึกทักตัดสินว่าเขาผู้นั้นดีหรือไม่ดีต่อเราในทันที ควรจะใช้ความสังเกตพิจารณาหรือสอบถามท่านผู้รู้ให้แน่ใจเสียก่อน บางทีเขาผู้นั้นอาจจะมีอะไรซุกซ่อนอยู่เบื้องหลัง กิริยาอาการที่ผิดปกตินั้น ก็ได้ใครจะรู้